สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับราศีซึ่งตอนช่วงจังหวะตอนนี้อาจจะมีปัญหามากกว่าราศีอื่นๆนิดนึงก็คือราศีมีน ราศีมีนมีดาวพระเสาร์นะคะ จรมาทับดาว วาสนาของตนเองเพราะฉะนั้นราศีมีนในช่วงจังหวะตอนนี้จะอึดอัดมากแล้วดาวเสาร์นี้มาจากความโทษทุกข์นะคะเขาบอกว่าให้ทายเสาร์เพราะฉะนั้นราศีมีนต้องอดทนนะคะให้ทราบว่าที่เราเกิดปัญหามีอุปสรรคต่างๆเพราะดาวเสาร์จรมาทับเราแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพลาภะลาภะทับรักก็ถือว่าดีแต่ว่าเนื่องจากเป็นบาปพระเคราะห์ เราก็จะต้องเจอปัญหาและอุปสรรคก่อนเมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆเราแก้ไขได้สิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากการที่ดาวเสาร์ย้ายหรือดาวเสาร์มาทับตัวเราในช่วงจังหวะตอนนี้นะคะของราศีมีน อดทนรอจนถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหา จนถึงยี่สิบสามสิงหาถึงสิบสามกุมภาพันธ์ปีหกเก้า ทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวเสาร์จะมีการเดินถอยหลังไปอยู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพวินาศของเราเมื่อดาวเสาร์หลบมุมนะคะความวุ่นวายใจความกังวลใจต่างๆของราศีมีนก็จะน้อยลงอุปสรรคต่างๆก็จะคลี่คลายลงแต่ในช่วงตอนนี้ เราจะรู้สึกว่าอึดอัดของราศีมีนนะคะจะรู้สึกอึดอัดมากเนื่องจากเสาร์ยังทับตัวเราอยู่ และจะดีอีกช่วงหนึ่งนะคะของราศีมีนก็คือช่วงของวันที่ เอ่อยี่ วันที่สองตุลาจนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาปีหกแปดเนี่ยแหละค่ะดาววาสนาของตัวเจ้าชะตาก็คือดาวพฤหัสจะจรไปอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นภพปุตตะ ของราศีมีนแล้วมีกำลังเป็นมหาอุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดาววาสนาเราเป็นอุดนะคะแล้วอยู่ในภพดีราศีมีนก็จะฟื้นคืนคืนชีพได้เลยก็คือ หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งเราเคยมีปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะแก้ไขได้ในช่วงจังหวะที่ดาววาสนาเรามีกำลังก็คือรอให้วันที่สองตุลาจนถึง ยี่สิบสองธันวา ช่วงจังหวะตอนนี้ราศีมีนค่อยจะตัดสินใจจะทำอะไรค่อยไปตัดสินใจตอนนั้นทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นจะทำอะไรแล้วก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ช่วงจังหวะตอนนี้อาจจะอึดอัดอาจจะวุ่นวายอาจจะกังวลใจหรือมีปัญหาให้เราคุ้นคิดก็ให้มันคุ้นคิดไปให้รู้ว่าดาวที่มันมีเอ่อมีปัญหากับเราเป็นอย่างไรเราอย่าไป เอ่อกุ้มใจหรือว่าไปตามดาวมากเกินไปเพราะว่ามันจะหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ได้เลยสักทีนะคะราศีมีน ราศีมีนสู้ๆราศีมีนมีดาววาสนาเป็นดาวพฤหัสก็เป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ทำอะไรถูกต้องอยู่แล้วแต่ในช่วงจังหวะของปีนี้เมื่อดาวเสาร์จรมาทับตัวเรามันก็ต้องอึดอัดเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครหรอกค่ะที่ว่าจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะแย่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามวิถีชีวิตของมนุษย์เรา เรารู้จังหวะชีวิต เราดูดวงเพื่อให้เรารู้ว่าดวงชะตาเราเป็นอย่างไร เราจะได้แก้ไขทันนะคะ หากใครเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ